พี่ย่าพูดดังๆหน่อย
โอเค
ค่ะ
พระเป๊ก พระเป๊กตอนนี้
พระเป๊กก่อน
ใช่ค่ะพระเป
เป๊กครับเป๊ก
พระเป๊ก ก็คือบวชถึงพฤศจิกาค่ะ
<laughs>
กลางพฤศจิกา ประมาณ สาม เดือนค่ะ
ก็คือช่วงเข้าพรรษา
พรรษาพอดีใช่ไหมพี่ย่า
ค่ะใช่
อันนี้เป็นความตั้งใจของพี่พระพระ
คือจริงๆแล้ว เอ่อ พระเป๊กตั้งใจที่จะบวชตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ แล้วเหมือนแบบติดนู่นติดนี่ไม่ได้บวชสักที แล้วก็บวกกับพอมาถึงปีนี้เนี่ยดวงไม่ดีด้วย ก็เหมือนมี เอ่อ คนทักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยในเมื่อจะบวชอยู่แล้ว ก็เลยตัดสินใจบวชเลย ใช่ค่ะ
เขาทักแรงประมาณไหนครับพี่
ก็ทักแรง
ดวงถึง
ดวงถึงฆาตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงเคย เคยมีทักแบบนี้ทีนึงตอนอายุ สามสิบเก้า ก็บวชเหมือนกันค่ะ
อืม
ก็ไม่ได้กังวลอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าแค่รู้สึกว่า เอ่อ มัน มัน มันอยากจะบวชอยู่แล้ว แล้วบวกกับดวงไม่ดีก็ เออ ก็คงถึงเวลาที่จะต้องบวช เพราะว่าพูดไว้แล้วก็ยังไม่ได้บวชสักทีอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วพระเป๊กก็บวชหลายรอบแล้วค่ะ
อืม
น่าจะห้าหกเจ็ดรอบประมาณเนี้ยค่ะ บวชบ่อย แล้วก็เหมือน เอ่อ เขาตั้งใจเหมือน สาม ปีครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่บวชบ่อยมันไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่เป็นไรค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าเนาะ ก็อยู่วัด แล้วก็ปฏิบัติธรรม เอ่อ ทำวัด แล้วก็ฉันเช้ามื้อเดียว เจ็ดโมงเช้า แล้วก็ฉันมังด้วยค่ะ
อย่างก่อนหน้าที่จะ
หลายคนก็ตกใจแบบบวชกลางพรรษาเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเฮ้ยมันแรงขนาดนี้ที่จะต้องบวชตอนนี้เลย
ก็คือจริงๆเขาเหมือนแบบแพลนไว้แล้วค่ะ ว่าจะบวชเดือนนี้เดือนนี้อะไรเงี้ย มีฤกษ์บวชอยู่
อย่างก่อนหน้าที่จะบวชอะพี่ย่าคือมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆที่ พระเป๊กได้ได้เจอมีไหม
แล้วส่งสัญญาณก่อนไหมอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่มีนะคะก็ไม่
อืม
ไม่มี
ก็คือตัดสินใจเลยตอนนั้น
อืม ใช่ ก็คือเหมือนแพลนมานานแล้วค่ะ หลายเดือน ไปอยู่อเมริกาก่อนก็หลายเดือน แล้วกลับมาก็บวช อย่างเงี้ยค่ะ เชียงใหม่ค่ะ ก็เพิ่ง เพิ่งกลับมาเมื่อวาน ก็พาลูกไปค่ะ ก็ไป เอ่อ เหมือนเป็นวันพระใหญ่ด้วยอะค่ะ ก็ได้ไปทำบุญกัน ก็ตอนนี้ผอมเลยค่ะ เพราะว่าฉันมื้อเดียว แล้วก็ฉันมังด้วยค่ะ ใช่ ก็ต้องพาลูกขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะ
เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวพระมากกว่าแบบการสงบเสงี่ยมไหมครับ
สงบขึ้นหรือยังไงพี่ย่า
ก็ ก็พออยู่ อยู่ในผ้าเหลืองอะเนาะ มันก็ดู ดูมีความสงบ แล้วก็เวลาเรียกเรา เราก็จะต้อง หลวงพี่เนาะ แล้วก็หลวงพี่บางทีก็แทนตัวผิดบ้างอะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
ยัง
ก็โอเค
ยังไม่ชิน หลวง เรียกหลวงพี่ยังไม่ชิน
ใช่ค่ะ ใช่ ยังไม่ค่อยชินเท่าไร แต่ว่า
<chuckles>
ก็โอเคนะ ก็เป็นเป็นภาพที่ดูแล้วดูสงบ
เออ
ดู ดูดีอะ แล้ว แล้ว แล้วหลวงพี่ก็ตอนนี้ก็ผอมเลยค่ะเพราะว่าฉันมื้อเดียว
อืม อืมลูกๆว่าไงบ้างครับพี่ธัญญา
ลูกเหรอคะลูกก็คือ
อา
ก็ ก็ไปเยี่ยม แล้วก็ไปทำบุญ ก็ตื่นเช้ากันไป
อืม
ไป เอ่อ ถวายอาหารเช้า อย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีนะคะ ก็เหมือนเราได้ ได้พาลูกไปทำบุญกับ กับหลวงพี่ อย่างเงี้ยค่ะ
ขออนุญาตถามครับ
ค่ะ ค่ะ อะฮะ ก็จริง ๆ มันก็ด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นอะนะคะ แล้วก็คือเราก็ฟอลโลว์พี่เต้อยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าก็มี มีเคยได้ร่วมงานกัน แล้วก็เห็นพี่เต้เขา เขาเขียนข้อความ แล้ววันเกิดด้วยอะค่ะ เราก็รู้ว่าแบบ เนาะ ด้วยสถานการณ์มัน คนใกล้ชิด ถ้าเจอเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็เราก็พร้อมให้กำลังใจแหละ อืม ค่ะ ค่ะ เหมือนเราก็เห็นตามฟีดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เนาะ มันก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอก
อืมตัวพี่ธัญญาเองได้มีโอกาสได้พูดพูดคุยกับพี่เต้ไหมครับ
อืม ไม่ค่ะ ก็มีแค่ในคอมเมนต์แหละค่ะ
เออจะมีโมเมนต์นี้
อืม ค่ะ ก็จริง ๆ เรา มันก็เป็นเรื่องนานมาแล้วอะค่ะ แล้วก็เราก็ได้ร่วมงานกันแล้วด้วย เหมือนได้มีการขอโทษอะไรกันเรียบร้อยแล้วอะค่ะ มันก็เลยเป็นเรื่องที่เราก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วอะ มัน มันผ่านมาเป็น สิบ กว่าปีแล้วอะค่ะ เนาะ พอมันเกิดเรื่องอะไรแบบนี้มันก็ เนาะ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบ ไม่รู้สิ มัน มันไม่ ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอก
อืมอย่างแฟนๆค่อนข้างชื่นชมในตัวของพี่ธัญญาเองด้วยในเรื่องในในครั้งนี้อย่างเงี้ย
ค่ะ ก็อย่างที่บอกมัน เรื่องมันนานแล้วอะค่ะ อืม ใช่ค่ะ ใช่
ทางตัวพี่ย่าเองก็รู้เท่าตามข่าวตามฟีดต่างๆที่ออกมา
ค่ะคือเราก็ไม่ได้รู้อะไร
อืม
แบบอะไรลึก ๆ อะค่ะ แล้วก็ข่าวมันออกยังไง เราก็อ่านไปตามข่าว อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีค่ะ ไม่มี
ณวันนี้พี่ย่าอยากจะให้กำลังใจอะไรกับทาง
เอ่อ จริง ๆ คือ เนาะ คือใคร ใครก็ตามที่ไปอยู่ในนั้นน่ะ เรา เราก็ไม่รู้ว่า เอ่อ เหมือนแบบ บางคนก็อาจจะมีความผิดจริง บางคนไปอยู่โดยที่อาจจะไม่รู้ว่าตัวเองผิด บางคนทำไปโดยที่ไม่ได้รู้ว่าผลมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการกฎหมาย แต่ว่าในฐานะที่เป็นเพื่อนนักแสดงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเราเรา มันก็เป็นภาพที่หดหู่ใจอะค่ะ เพราะว่าก็ไม่มีใครอยากไปอยู่ในนั้นอยู่แล้วแหละ ก็เป็นกำลังใจให้กับให้กับทุกคนเลยทั้งทั้งคนที่อยู่ในนั้นด้วยและคนที่อยู่ข้างนอกที่ต้องได้รับผลกระทบกับข่าวที่มันเกิดขึ้น อาจจะเสียเงินเสียทองอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย
โอเคเนาะขอบคุณพี่ย่ามากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
อย่า insert insert นิดนึง
ค่ะ